เอาละสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ช็อกวงการไปแล้วครับสำหรับโรงเรียนหมอนทองวิทยาครับหลังสร้างปรากฏการณ์หักปากกาเซียนโค่นทีมใหญ่อย่างโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา6-3 เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 ได้อย่างยอดเยี่ยมเพื่อจะไปพบกับอบจ.ชัยนาทนะครับมันแน่นอนที่สนามศุภชลาศัยในวันที่ 8 พฤศจิกายนเวลา 16:15 น.ล่าสุดมีข้อมูลที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นเลยทีเดียวครับเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องของเงินอัดฉีดครับคุณผู้ชมตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าขยี้ตาเลยนะครับเพราะว่าเงินอัดฉีดไหลมาเทมาแบบไม่หยุดไม่ยั้งครับตามรายงานข้อมูลยืนยันแบบชัดเจนครับว่าณปัจจุบันครับ ทีมโรงเรียนมัธยมภูธรจากจังหวัดฉะเชิงเทรากำลังกลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลทั้งประเทศเลยนะครับสตอรี่ที่น่ารักมีความเป็นเลือดนักสู้นะครับรถ6ล้อขนฝันโค้ช สกลโด่งดังเป็นที่พูดถึงแต่ว่าแน่นอนนะครับสิ่งที่กลายเป็นการตอกย้ำอย่างชัดเจนก็คือกระแส การอัดฉีดครับตอนนี้เนี่ย เงินจำนวนมหาศาลครับไหลมาเทมาครับเพื่ออยากจะสนับสนุนความมุ่งมั่นทุ่มเทของนักฟุตบอลโรงเรียนหมอนทองวิทยา ตามรายงานที่ออกมาครับตัวเลขกลมๆเนี่ยต้องบอกว่าทะลุหลักล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรายละเอียดแบบนี้ครับก็คือโรงเรียนหมอนทองวิทยาเนี่ย ซึ่งก่อนเกมการแข่งขันยิง1ลูกจะได้ 45,000 บาทซึ่งผลเอาชนะอัสสัมชัญศรีราชา 6-3 เนี่ย ได้รับเงิน 270,000 บาทหลังจบเกมครับบอยท่าพระจันทร์โพสต์ข้อความวันเสาร์ชิงแชมป์บอลเจ็ดสีเจอที่สนามสำหรับนัดชิงชนะเลิศรับเงินจากบอยท่าพระจันทร์อีก 50,000 บาทรองชนะเลิศนะถ้าเกิดไม่ชนะเนี่ยได้อีก 20,000 นะคือถ้าชนะได้ 50,000 นะครับถ้าแพ้ได้ 20,000 นี่ แล้วก็ล่าสุดนะครับคุณนรีชีวสุทธิศิลป์จากบริษัทมาดามฟินจำกัดแล้วก็อ้ำพัชราภาชัยเชื้อนะครับดาราสาวชื่อดังของไทยมอบเงินให้น้องๆ 50,000 บาทโดยอ้ำเป็นคนฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็เคยเรียนที่โรงเรียนดัดดรุณี ส่วนคุณนรีชีวสุทธิศิลป์ครับบรรพบุรุษอยู่บางน้ำเปรี้ยว ทำให้ตอนนี้ครับยอดเงินอัดฉีดนะที่ผมเล่ามาเนี่ย 370,000 บาทคือได้รับแน่ๆนะครับแต่ที่มันกลายเป็นประเด็นใหญ่ล่าสุดแล้วที่ผมบอกว่าตอนนี้ยอดเงินอัดฉีดมันทะลุล้านเพราะว่าอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมโรงเรียนหมอนทองวิทยาออกมาเปิดเผยว่า สนธิลิ้มทองกุลครับผู้ก่อตั้งและเจ้าของสื่อในเครือผู้จัดการเตรียมมอบเงินเป็นกำลังใจให้กับนักเตะในทีมจำนวน1 ล้านหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในศึกฟุตบอล7สีโดยอาจารย์สุคมบอกว่าคุณสนธิเนี่ยติดตามอยู่แกจะเครียดเรื่องการเมืองพอเห็นฟุตบอลเล่นกันมันก็เลยอยากให้เด็กๆเล่นกันแบบนี้คงจะได้ใจเขาเด็กมันสู้มันเอาทุกแมตช์อาจารย์สกลบอกแบบนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนหมอนทองวิทยายังโพสต์ขอบคุณเหล่าบรรดาคนดังจากภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมสนับสนุนหมอนทองวิทยากันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว ล้านหนึ่งบวกอีก 300,000 กว่าทะลุล้านไปเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหกระแสแรงสุดๆ fever สุดๆนะขอให้เม็ดเงินเหล่านี้ไปถึงนักฟุตบอลแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะมันจะเป็นกำลังใจชั้นดีเลยนะครับสำหรับน้องๆนะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูนัดชิงว่าจะเป็นยังไงเชื่อได้เลยสนามแตกเพราะว่า ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเปิดให้เข้าชมฟรีแตกแน่นอนครับคุณผู้ชมเดือดจัดๆมากๆเลยครับเท่านั้นไม่พอเรื่องราวของโรงเรียนหมอนทองวิทยาที่กำลังโด่งดังในประเทศไทยครับล่าสุดยืนยันการันตีเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเรื่องราวนี้กำลังออกไปดังไกลทั่วโลกครับเพราะว่าอัปเดตล่าสุด ของสื่ออย่างบางกอกโพสต์นะครับภาษาอังกฤษได้มีการตีข่าวผลงาน สุดมหัศจรรย์ของน้องๆจากโรงเรียนฉะเชิงเทราให้ชาวต่างชาติได้รู้จักแล้วนะครับก็อย่างที่บอกทั้งสตอรี่เรื่องรถ6ล้อขนฝันตัวโค้ชที่มีความน่ารักทุ่มเททำงานปลุกปั้นน้องๆนะครับหรือสตอรี่ผู้ปกครองที่ขอบคุณอาจารย์นักฟุตบอลที่เล่นกันอย่างสนุกสนานเรื่องราวเหล่านี้ถูกตีข่าวเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้ แฟนๆนะครับหรือว่าชาวต่างชาติได้สัมผัสว่าณปัจจุบันเนี่ยวงการฟุตบอลไทยในระดับ ขาสั้นเนี่ยก็มีพลังมหาศาลในการทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุขสร้างแรงบันดาลใจที่โคตรยิ่งใหญ่เลยจริงๆครับก็ย้ำกันอีกรอบนะอย่าลืมติดตามชมและเชียร์ครับนะปัจจุบันแรงทุกฟีดจริงๆใครก็อยากรู้เรื่องราวของหมอนทองวิทยานะครับนี่คือสิ่งที่ผมนำมาเล่าแล้วมาขยายให้คุณผู้ชมฟังคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเปิดด้วยหมอนทองวิทยาครับสร้างความฮึกเหิมเพื่อจะเข้าสู่กรณีของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับล่าสุดต้องบอกเล่ากันแบบนี้ว่าได้รับข่าวดีถึงขั้นที่อาเซียนทึ่งเลยกับการทำงานของประเทศไทยเพราะว่าล่าสุดฟีฟ่าครับส่งหนังสือรับรองเอกสาร ของดาวเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษอย่างจูดสุนซับเบลเป็นที่เรียบร้อยว่าเจ้าตัวจะสามารถลงเล่นให้กับทีมชาติไทยได้นะครับโดยรายละเอียดเปิดเผยว่าสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าส่งหนังสือรับรองเอกสารยืนยันว่าจูดสุนซับเบลนะครับสามารถลงแข่งขันให้กับทีมชาติไทยในการแข่งขันที่จะจัดขึ้นในระดับ เอเอฟซี แล้วก็ฟีฟ่าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับโดยจูสเบลเนี่ยมีชื่อเป็นหนึ่งใน 23 แข้งทีมชาติไทยภายใต้ยุคสมัยที่มีกุนซืออย่างแอนโทเนียซันเป็นกุนซือและก็จะมีโปรแกรม 2 นัดสำคัญในเดือนพฤศจิกายนก็คือการเจอกับสิงคโปร์และก็อีกหนึ่งเกมก็คือศรีลังกาศรีลังกานี่สำคัญมากเป็นการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2017 รอบคัดเลือกซึ่งกรณีนี้น่าสนใจสาเหตุที่อาเซียนทึ่งเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย ทีมชาติในย่านอาเซียนกำลังเจอปัญหา เพราะว่าสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเนี่ยจับตามองอย่างใกล้ชิดหลายชาติเนี่ย เริ่มมีการดึงนักเตะลูกครึ่งลูกเสี้ยวและที่สำคัญกรณีโอนสัญชาตินี่แหละเคสของมาเลเซียเนี่ยกำลังถูกโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์หนักมากถึงขั้นโดนแบนนักกีฬาหมดอนาคตกันเลยทีเดียวเวียดนามเองก็เดินเรื่องของการโอนแข้งบราซิลอินโดนี่ชัดเจนมากลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนสัญชาติดังนั้นเนี่ยพอฟีฟ่าเข้ามาทำงานกับประเทศไทยแล้วเกิดอนุมัติขึ้นมาเนี่ยก็เกิดกลายเป็นประเด็นสุดทึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะซึ่งก็ต้องชื่นชมทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่จัดการเอกสารได้อย่างทันท่วงทีนะครับสร้างความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่แบบว่าโหต้องเร่งรีบแต่อย่างใดแต่สุดท้ายเราทำถูกทุกขั้นทุกตอนอย่างที่ได้รู้ได้ทราบนั่นเองนะครับดังนั้นโหจูสเบลการันตีแล้วว่าจะเล่นให้กับทีมชาติไทยเดือนพฤศจิกายนได้นี่คราวนี้ล่ะได้ตื่นเต้นกันแบบสุดๆไปในทันทีเลยนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมก็ยังมีข่าวประเด็นเรื่องราวของการถอนตัวนะครับของนักเตะ อย่างสุพรรณทองสงครับกองหลังดีกรีทีมชาติไทยที่ขอถอนตัวเนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บจากการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League 2 ในเกมที่แบงคอกเนี่ยบุกไปเฉือนชนะไลออนซิตี้เซเลอร์มา2-1 โดยฮัสซันก็มีการเรียกชินภัทรลีออกเข้ามาเล่นแทนนะครับแล้วก็จะเดินทางมารายงานตัวในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับ เท่านั้นไม่พอครับแน่นอนครับผมเชื่อว่าหลายคนจับตามองอยู่ก็คือทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับล่าสุดประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตื่นตาตื่นใจแบบสุดๆผมว่าชุดนี้ลุยซีเกมแน่นอนกับ 26 แข้งนะครับที่มีการประกาศรายงานออกมาสำหรับทีมชาติไทยยู23 ปีภายใต้การคุมทัพของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับนำโดยผู้รักษาประตูครับณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาจากสโมสรอยุธยายูไนเต็ด ชมพัฒน์บุญเลิศครับจากสโมสรพัทยายูไนเต็ดศิรเศรษฐ์เอกปทุมชัยครับจากสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลสอนวัดโพสมันครับจากสโมสรสงขลา FC ขณะที่กองหลังครับมีภัทรพลศึกษากิจครับจากสโมสรสุโขทัย FC พลเอกมณีกรจากสโมสร PT ประจวบ FC อรรถพลแสงทองครับจากสโมสรนครปฐมยูไนเต็ด ชนะพัฒน์บัวพันธ์ครับจากสโมสร BG ปทุม พิชิตชัยเสียงกระโทกครับจากสโมสรโปลิสเทโร FC บุคลีเหลมดีครับจากสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC ชัยพลอดทนครับจากสโมสรสุโขทัย FC โยนัท ยศรันชวาเบครับจากสโมสรบางกอก FC ธวัชชัยอินประโคนจากสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ส่วนกองกลางครับก็มีสิทธาบุญล่าจากสโมสรการท่าเรือ รัฐศาสตร์บางสูงเนินครับจากสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC จิตภัฒน์วสูงเนินครับจากสโมสร PT ประจวบ FC คณะคำยกจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดธนกิจโชติเมืองปักจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดศิรภพวันดีจากสโมสรชลบุรี FC ชวันวิทย์แซ่เล้าจากสโมสรพามแบงคอก ส่วนแนวรุกกองหน้านะครับไล่เลี้ยงแต่อิกลัสสันหลนจากสโมสร PT ประจวบ FC ธนวุฒิโพชัยจากสโมสรหนองบัวพิชยะ FC ยศกรบุรพาครับจากสโมสรหัวกังยูไนเต็ดทีมในลีกสิงคโปร์ต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งคนครับก็คือในส่วนของชินเงินภูตันหยงครับจากสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดภูเนศทองคุยครับจากสโมสรทัพหลวงยูไนเต็ดและนพรัตน์พรมเอี่ยมครับจากสโมสรทูแบงคอกยูไนเต็ดสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุด U23 ปีครับจะมีการเก็บตัวเพื่อที่จะอุ่นเครื่องนัดพิเศษกับทีมชาติอินเดีย U23 นะครับในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 พฤศจิกายนนี้นั่นเองเพื่อเตรียมตัวลุยศึกฟุตบอลซีเกมที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ